ก็ได้กันอ่ะแต่
อืม
เขาชอบ995มากกว่าแต่ก็ให้กลับหัวค่ะเขาก็ได้คนละ 10 บาท20
อ๋อ
บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดีใจด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับผม สวัสดีครับคุณแม่ปริศนาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับอืม
ค่ะขอบคุณค่ะดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> ครับคือถ้าคนกลับหัวกลับหางนี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ อืม
ใช่ค่ะเพราะเขาว่าถ้าเขาบอกมาถ้าเขาให้95หรือ65ให้กลับหัวกลับหางแค่9กับ6แค่นั้นเองค่ะ
ครับ ครับอืมพอเลข
ค่ะแต่ก็ลืมบอกพ่อไหวไปค่ะแต่ที่บ้านเขารู้กันค่ะเขาก็ได้บนล่างแล้วก็3
ครับ
ตัวค่ะ
ครับถึงว่ามันก็ยังมันก็ได้อยู่หรอกครับเพราะว่าซื้อยังไงก็ต้องหัวขึ้นหัวลงอยู่แล้ว ครับผม
ใช่ค่ะเพราะมันตัวเดียวกันแต่เขาจะบอกตรงๆมากก็ไม่ได้ค่ะทีนี้เขาไม่
อ่า ครับอันนี้ ครับคือ
ให้ปิดบังไว้เขาให้แบ่งบุญกับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณแม่ปริศนาให้มา095แล้วก็715นะครับให้แค่สองหางครับ
ค่ะ
FC ครับผม แล้วก็มากลับหัวเอาคือ9559
ค่ะ
5665นะครับนะ ก็จะได้กัน
ค่ะค่ะถ้าใครซื้อกลับหัวก็ได้บนล่างค่ะ
ทั่วหน้านะครับผม อืมครับผมได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วซื้อค่า FC เขาซื้อเขากลับหัวเขาก็คงจะได้อยู่หรอกครับ อันนี้เป็นหลักฐานนะครับของ
ค่ะเขาให้ คนละสองตัวแต่เขาให้ตัดเล่นแล้วก็บนล่างแต่เขาไม่รู้ว่าไหนจะมาบนหรือมาล่างอย่างเงี้ยค่ะจะให้ไม่เยอะค่ะให้แค่นี้ค่ะ
เพิ่ง อ๋อ ครับ อืม
ที่บ้านเขาถูกสามตัวกันโอ้โหถูกกันทั้งตำบลเลยค่ะ
อืม โอ้โอ้
ค่ะ
เขาซื้อกัน 665เลยเหรอ
ค่ะ ใช่คือไอ้665 995นี่คือเขามาย้ำเมื่อวันที่อะไรนะที่ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะสามตัวนะคะตอนแรกเขาให้095ทีนี้เขาให้กลับหัวขึ้นลงไอ้0กับ9กลัวมันมา
อืม โอ้ อืม ครับ
เก้าอะค่ะเขาก็เลยกลับหัวให้เขา555
ครับผม
5 เอ655แล้วก็ 955 ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นเลขที่ออกวันนี้ครับผมนะครับเนาะแต่ว่าผมก็นึกว่าผมไม่ได้
ใช่ค่ะ
เมมชื่อของแม่ปริศนาเอาไว้ผมก็เลยไม่ได้โทรไปถาม แล้วผมก็นึกอยู่ในแกว่าเอ๊ะเขาได้พิมพ์ชื่อไว้หรือเปล่า
ค่ะถ้า สามตัวค่ะ แต่ทีนี้เคยรับปากว่าจะให้สองหางค่ะก็เลยไม่กล้าถ้าโทรมาก็จะให้แต่ถ้าเคยรับปากแล้วว่าให้แค่สองหางคือให้แค่นั้นนะคะ
ก็ ครับบางทีก็เราโทรก็จะไปย้ำโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะถ้าต่องวดคลิปหนึ่งแล้วก็โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับผมเลยไม่ได้ไปโทรไป
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อถ้าโทรมาก็ได้สามตัวเหมือนที่บ้านกันค่ะได้กันทั้งตำบลค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะทั้งตำบลเลยค่ะ
ผมหาชื่อไม่เจอครับหาเบอร์ไม่เจอไม่รู้เบอร์อยู่ไหนเอ๊ะผมก็นึกตัวเอ๊ะเนี่ยเออเมมชื่อไว้หรือเปล่านะอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังดีนะครับเนาะคลิปแรกก็ออกก็แต่ว่าถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ ค่ะสามตัวค่ะได้กันคนหลายแสนอยู่ค่ะ
อืม โอ้ครับผมอืม
ค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ FC ครับเพราะว่าคุณแม่ปริศนาให้มาออกคลิปเดียว
ค่ะ
พอไปก็พยายาม
ค่ะ
ชื่ออยู่ตรงไหนเนาะหาชื่อหาอะไรไม่เจอครับ
ค่ะ หวยออกเขาจะบอกเลย แล้วถ้าสามตัวหรือถ้าเลขเปลี่ยนยังไงเขาจะย้ำสามตัวเหมือนงวดที่ผ่านมาเนี้ยเขามาย้ำเมื่อวัน
อืม อ๋อ
ศุกร์หรือพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อื ม
แต่ทีนี้ไม่ผิดคำพูดคือบอกว่าจะให้แค่สองหางค่ะคือถ้ามาย้ำตัวนี้คือถูกอยู่แล้วถ้าตัดเล่นเพราะบอกพ่อไหวไปแล้วให้ตัดเล่นนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
อืม
กลัว FC จะหมดตังค์เยอะค่ะคือให้แค่นั้นพอถูกก็คือถูกค่ะ
อ๋อ ครับ
ให้ไปหยิบจับรางวัลไว้อ่ะถ้าใครไปหยิบจับรางวัลก็ได้สองตัวล่างนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
สมมติว่าหวยออกวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ไปตอนนี้เลยค่ะเอาเลยค่ะซื้อออกเลยซื้อ
โอ้ตรงนี้เลยเหรอต่องวดเลยเหรอ โอ้ครับผมครับครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับนะ
ค่ะ หยิบ
อืม
ให้กลัวอ้างค่ะคือเขาจะบอกเลยให้โทรไปหาพ่อไหวคือแบ่งปัน FC คนที่
ครับผม
มีทุนน้อยไปหยิบจับรางวัลไว้กลัวอ้างค่ะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ของคุณแม่ปริศนาพอหวยออกปุ๊บก็ได้ปั๊บต่องวดเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะโทรเอาเลยค่ะ
ครับผมไม่ต้องรอพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะครึ่งชั่วโมงเอาได้เลยค่ะ
โอ้ครับผม
ไปหยิบจับรางวัลไว้แบ่ง FC หยิบจับรางวัลไว้ใบสองใบอย่างเงี้ยค่ะงวดที่ผ่านมาถ้าใครหยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้นะคะคนละใบสองใบค่ะ
อืม ครับผม อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืมครับผมคือ ของแม่ปริศนาเนี่ย ก็ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวผมจำเบอร์ได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะโทรไปถาม อืม
ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องเปิดเผยนามนะคะแต่แบ่งปันได้ค่ะเพราะที่บ้านเขารู้กันถ้าเห็นเลขเขาจะรู้กันเพราะที่บ้านเราบอกไว้แล้วค่ะที่
ครับผม ครับผม อ๋อ
กันได้กันมาตลอดมา2 ปีแล้วแต่ก็แบ่งปันค่ะ
ครับผม ครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าปิดบังทำไมไม่แบบ ออกสื่อคือปล่อยแบ่งสะพานบุญอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโทรบอกเขาไหววันนั้นอยู่ๆท่านก็บอกปิดบังไว้ทำไม
อืม ครับผม อืม
แบ่งเป็นสะพานบุญ
ครับผม
ก็เลย โทรหาพ่อไหวอะค่ะ
โอ้ครับผมครับอืม
ค่ะค่ะ
อืม เพราะว่า
วันนี้ได้คะ
ท่านจะบอกไว้พอ
จะเอาเลยไหมคะ
บอกท่านจะบอกไว้หวยออกปุ๊บแล้วก็บอกให้ต่องวดต่องวดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไป
ถ้าเขามาย้ำอะไรก็ไอ้วันพระที่สองไอ้วันพระแรกอะค่ะหวยออกปุ๊บแล้ววันพระแรกเขาจะมาย้ำเหมือนงวดที่ผ่านมาเขามาย้ำอะตอนแรกเขาให้095
อืม โอ้
059ทีนี้เขาบอกว่าให้กลับหัวแล้วก็ลงหลักร้อยลงหลักร้อยคือ9อะค่ะ
อืม โอ
ก็เลย
้
แต่บอกเขา995กับ69กับ6กลับหัวก็เขาก็ได้3ตัวกันนะเมื่อวันพระเขามาย้ำค่ะ
โอ้ครับผม
เลขมันถูกแล้วแต่เขาให้แบบไป ลงหลักร้อยค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ0 เป็น 9อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วงวดนี้ ฮะงวดนี้ปู่มาให้ต่องวดตัวไหนครับ
482กับ371ค่ะ
482 3
71 71ตามให้ได้นะคะอาจจะมาล่างนะคะ กับ17ด้วยนะคะ ให้พ่อไว้กลับให้ FC เองแต่บอกแค่นี้ค่ะ
กับ อีกชุดหนึ่งตัวไหนนะ482กับตัวไหนนะ
371ค่ะ
371อ๋อให้กลับเอาใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ ใช่ค่ะกลับเอาเองอยู่ใน2ตัวนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
ตัดบนล่างแต่ไม่รู้ว่าอันไหนมาบนหรือมาล่างแค่ให้แค่นี้ค่ะ
อ๋อ ไอชุดไอ482นี่ไม่ต้องกลับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
482นี่ไม่ต้องแปลไม่ต้องเอาสองตัวหรือว่า ให้หมุนเอาสองตัวหมด
ค่ะ ไอ้3ตัวก็ตัดเล่นกันใส่2ตัวค่ะ
ครับผม
บนล่างตัดเล่นแต่ไม่รู้มาอันไหนค่ะ
ครับผม
แต่7กับ 1อ่ะมั่นใจค่ะ
อืม อ๋อ7กับ1 มั่นใจ
7กับ 1เนี่ย ค่ะใช่ค่ะงวดนี้มันอั้นแต่งวด16ตุลาให้ตามค่ะ
ครับ โอ้ครับ
71ค่ะ
อ๋อ
เหมือน งวดที่มันออกอะไรนะ62ใช่ไหมคะเขาให้065ทีนี้เขาบอกว่า065ยังไม่มานะให้ตามงวดหน้าตรงๆแต่แล้วออกลาว
ครับ โอ้
865เขาบอกให้ไปลาวด้วยนะคะไปลาวได้ค่ะ
ครับผม โอ้ไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้ค่ะ
อืมอืม
ยันออกวันที่16เลยค่ะไปได้ค่ะถ้าใครชอบนะคะ
โอ้ครับ ถ้าใครชอบไป
เหมือน 65นะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
อืม แต่ว่าอันนี้ก็ของแม่ปริศนานี่ออกต่องวดเลยคือว่างวด
ค่ะ โอ้ยเอาปุ๊บเอาได้เลยนะคะเผื่อ
ครับผม
FC จะ มีทุนไปหยิบจับรางวัลไว้อะค่ะ
ครับผมอืม
ถ้าใบสองใบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เพราะ
ถ้า ค่ะ
ครับอืมถ้า
แต่กลับเอาเองนะคะจะไม่กลับไม่ตัดให้นะคะแต่คิดว่าอยู่ในนี้แหละค่ะถ้าเขาบอกมาแบบนี้คิดว่าอยู่ในนี้ค่ะทุกครั้งจะอยู่ในนี้ค่ะ
เออครับ อ๋อ ครับ
แต่เขาจะไม่เจาะจงว่าอันไหนบนล่างอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ตัดเอาให้
เขาบอกว่าอยู่ในนั้นแหละเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับให้ตัดสองตัวเอาเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็รอย้ำอีกทีหนึ่งคือเดี๋ยวอีกประมาณสัก
วันพระครั้งที่1ค่ะ
หลังวันพระครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ
ใช่ค่ะถ้าพ่อไหว
เดี๋ยวพ่อไหวจะโทรไปอีกทีหนึ่งครับผม
แต่จะไม่ถ้าโทรมาจะบอกแต่ถ้าไม่โทรมาคือเคยรับปากกับท่านไว้ว่าจะให้แค่สองหางกลัวหมดตังค์เยอะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะสองหางนี่ก็เยอะแล้วนะคะปกติจะให้หางเดียวค่ะ
อืม อืม ครับผม ครับผมอืม
ค่ะ
อ้าวต่องวดของคุณแม่ปริศนาครับ FC ครับผมอ่า
ค่ะ
งว
ไปหยิบจับรางวัลไว้เลยค่ะ7117ค่ะตัวนี้เด่นค่ะ
โอ้ครับเด่น7117นะครับ FC ครับผม
ค่ะ371ไอ้482รองนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมา095จะเด่นแต่ 571จะรองค่ะ
ครับผม อืม โอ้ครับผม
งวดนี้371จะเด่น482จะรองนะคะ
โอ้ครับผมครับผมครับ
ค่ะแค่นั้นค่ะตัดเล่นแล้วแต่ดวงนะคะ
ครับ
ดีใจกับทุกคนนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมของคุณแม่ปริศนาเนาะครับเนาะ059เข้าเต็มเต็มครับพี่ซีครับผม059เอาหัวขึ้นหัวลงเข้า2ตัวครับ ไม่ได้โทรไปเอาโค้งสุดท้ายครับพี่ซีครับผมเพราะว่าถ้าโทรไปโค้งสุดท้าย คุณแม่บอกว่าจะได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับเนาะ คนที่บ้านของคุณแม่ได้เป็นแสนๆครับพี่ซีครับผม ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นครับพี่ซีครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ